เอา อัด เอามา 40 อัด ก็ 2-2 นะครับ เหลี่ยมนี้ครับ เข้ามาชมได้ครับ ไลฟ์สดอยู่ครับ ระหว่างค่ายสินทรัพย์นครนะครับ เจอกับนุกกกล้วยนะครับ นุกกกล้วย เหลี่ยมนี้เกม 12 ครับ แต้มเกม 12 ครับ เตะดีครับ ลูกนี้เตะดีครับ เข้ามาชมได้นะครับ จักรีไปไหน จักรี เข้ามาชมหน่อย จักรี เกมนี้ 2-2 เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ ดุงก้ายกเข้าไปครับ หยอด นุทันครับ แต้ม 1-1 ยกเข้ามาตีหัว โอ้ ได้แต้ม ดุงก้าได้แต้ม
เพราะว่าผู้ใหญ่บ่บอกเล็กน้อยเขาว่ากันเด้ เวลาเขาบอก
2-1 ครับ เปิดดี
แอดมิน
ยกเข้าไป ไลฟ์สดยูทูบอยู่
ข้อมูลก็ยูทูบหรือบลูทูธ
ยูทูบ ยูทูบ เอาแก้มาได้ครับ ออก ออกได้แต้มครับ 3-1 เปิดได้ยกเข้ามา สะบัดยาว ดุงรับได้ครับ ดุงรับ เอ้า ลูกนี้เรียบร้อยครับ ปาดเต็มข้อแตก แตก
สามตัวตรงๆ ที่นี่ทีเดียว
น้อง 60 บาท
แต้ม 3-1 ครับ ยกเข้ามาอัด โอ้ ลูกนี้ไม่ข้ามอีก ดุงก้าได้แต้มครับ สินทรัพย์ได้แต้มครับ 4-1 ครับ แต้ม 5-1 แล้วครับ ไปแล้วครับ แต้ม 5-1 แล้วครับ หนูปาดยาวมาเอาอยู่ งัดเข้าไป ปาดยาวเรียบร้อย ได้แต้มครับ ได้แต้ม พากให้หน่อยหนุ่ม พากให้หน่อยเร็ว
อันนี้มีเพจมีอะไรไหมครับเนี่ย หรือว่าเพิ่ง
YouTube YouTube
ลง YouTube
โอ้ย ไล่อยู่บ่ขึ้นยังไงเลยนี่ โอ้ ปาดลูกนี้เรียบร้อย คอมเมนต์มาหน่อย จักรีเสียงชัดเจนเปล่า จักรีคอมเมนต์หน่อย ยิงโด่งไป เปิดมา เอ้า ไล่เข้ามาหน้าเน็ต ปักมาเปิดสวย ยกเข้าไปลูกนี้ก็เรียบร้อย เอ้า ปาดออกอีกลูกนี้ โอ้โห สินทรัพย์ปาดออกครับลูกนี้ ลูกแต้มปาดออก 1 ต่อ 6 นะครับ แต้ม 1 ต่อ 6 ป่ะครับ ยกเข้าไปสวย ปาดยาวไหม อยู่ อยู่ครับ อยู่ งัดเข้ามาตรงนู้น ปาดยาว ลูกนี้ โอ้โห เรียกที่ลงได้เลยครับลูกนี้ครับ ได้แต้มครับ 2 ต่อ 7 ครับ แต้ม 2 ต่อ 7 ห่างอยู่ครับ 2 ต่อ 7 เปิด ยกเข้าไปสวย ห่างหน่อยนึงครับ ปาดยาวได้ครับ เอ้า แตกซ้ายแตก 7 ต่อ 2 เปิดได้ครับ ยกเข้ามาสวย อัดยาวลูกนี้อยู่ โอ้ย สินทรัพย์เปิดแตกครับ สินทรัพย์เปิดแตก 2 ต่อ 7 ครับ เสิร์ฟทิ้งโด่งมาเปิด งัดเข้าไปสวย กระทืบลูกนี้ เอาอยู่ อยู่ อยู่ เอาอยู่ครับ อยู่ ปาดยาวลูกนี้ โอ้โห ปาดยาวออกครับลูกนี้ครับ 7 ต่อ 2 ครับ ลุงเสิร์ฟไป กกกล้วยยกขึ้นมาหน้าเน็ต อัดยาวลูกนี้ เฮ้ย
ซื้อเบียร์กิน
เอามา 40
อีหยัง อีหยัง
เอามา 40
บ่
7-2 ครับแต้ม7-2 ปั่นลูกนี้ออกโอ้ยรับได้ครับไม่ออกนะครับ อัดยาวไม่อยู่ครับอยู่ งัดเข้าไปปาดยาวลูกนี้ออกยาวเลยครับ ออกอย่างไกลเลย เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สอกกกล้วยได้เสิร์ฟปั่นมาครับเอาเปิดได้ ยกเข้าไปปาดยาวมาเรียบร้อย เปลี่ยนเสิร์ฟครับ7-2ครับ ดุงก้าเสิร์ฟหยอดไปเปิดด้วยหลังเท้ายกขึ้นมาสวย อัดหยอดลูกนี้เอาอยู่ครับอยู่ อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เอ้าได้แต้มครับ ได้แต้มจริงๆ8-2ครับแต้ม8-2เปิดได้งัดขึ้นมานุทำไงปาดยาวโอ้โหแตกครับหลังเท้าแตกลูกนี้ เท้าแตกครับ จักรี โอ้ย
ว่ามึงสั่งงานอยู่แต่ขี่ไปสูง
นี่นางผีทั้งตัวพี่กลัด
บอลนางอุตสาหมันคือหนังสี หนังสีมันมา
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ2-8ครับแต้มขาดอยู่ครับขาดลอยอยู่ครับ ปั่นมา งัดขึ้นไปสวย เรียบร้อย
เจ้าเลยเจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ยนักกีฬา ไลฟ์สดยูทูบ ต้องเงินเขา
เพื่อนหัวจะว่ามึงเจ้ามาตี 3ตี 4ผมมาเนี่ย
เมื่อเมืองอุทัยลงไล่กลุ่ม
เห็นลูกเพิ่นเลยตี 3
เห็นนี่ใส่
เขาบอกว่านอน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 
เห็นนี่ใส่ก่อน
นี่พูดสอง ที่เราว่ากูจะเล่นเดียวเดียว ว่ามันนี้มันหยุดมันบอกผมไปให้ตัวผมไปลงมัน
จักรีคอมเมนต์มาหน่อยจักรี ยกเข้าไปสวยครับปาดยาวลูกนี้ดี ปาดเต็มข้อลูกนี้หมดสิทธิ์รับเลยครับ คู่นี้เกม12นะครับคู่นี้ครับ ดงก้าสินทรัพย์เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
มาพี่มามา
ไปครับ
เจ้าเจ้า
ยกขึ้นมาสวยอัด เอาดีครับดีเอาได้อีก งัดกลับขึ้นมาครับนุปาดเต็มข้อเลยลูกนี้ ยกเข่าปาดท้ายเนาะ
เอาไว้ซื้อเลขผมเลยอันนี้
น้องหนึ่งก็ซื้อ 62 ในตัว เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไล่เส้นมา ยกขึ้นได้กระทืบ เอาอยู่ กระดุงกล้ายกงัดขึ้นไปกระทืบ เอาอยู่ โอ้ย ไม่อยู่ ลูกนี้ไม่อยู่
ไม่ได้ปาดนี่
ลูกนี้ไม่อยู่ครับ ลูกนี้ไม่อยู่ครับ
ปาดนี่ตีนเราวันนี้
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ปาดได้ตีนเราผู้เดียวแล้วยืนอยู่เสีย มันก็เพะเพะไปเลยจ้ะ ถ้าเป็นคนเพื่อนเนี่ยแบบนั้นเรียบร้อย
ตัวไข่ใส่กระทะแล้วเอาใส่ เอาผักใส่ซื่อ แล้วก็ปรุงรสใส่แล้วก็กิน
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ไง ข้าวผัดผักไม่ใส่น้ำมัน
ไอ้จักรีวันนี้หายเลยจักรีว่ะ 8 ต่อ 2 อยู่นะครับ แต้ม อัดลูกนี้ โอ้โห เต็มข้อเลยครับ ห้าแยก ห้าแยกวัชรพล
อ๋อ ที่ว่าเราเตะในสนามอะนะ ที่เขาไปเตะนะ
บ่ได้ มาแต่หนองคายพุ้นนะ แต่ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ แต้ม 8 ต่อ 2 ครับ เฮ้ย ระวังเนี่ย
พี่ พี่
นุชปาด เอาอยู่ครับ อยู่ลูกนี้ครับ แต้มไหมครับ ลูกนี้แต้มไหม แต้มครับ ลูกนี้ได้แต้มครับ
มื้ออื่นก็มัน 4-6 6-4 เฮาสำบายได้เลย หวานเจี๊ยบ มื้ออื่น
แต้มครับ
6-4 มื้ออื่นนี่หวานเจี๊ยบ
9 ต่อ 2 ครับ เอาเปิดได้ครับ ยกไหลเข้ามาครับ กระทืบ โอ้ย ฟาวล์
หมอก็สิถามเพิ่นว่า เห็นเพิ่นย่าง
เกิดวันที่ 14 นี่เด้ 14 ที่ผ่าน
เพิ่นสิพากันย่าง รถบ่แล้วล้มลงนอนเลือดเต็ม
คู่นี้เกม 12 นะครับ เกม 12
หากรซื้อ
ปาดยอดมา โอ้
สองสามคู่
ไม่ข้ามครับ ไม่ข้าม
ซื้อ 914 แล้วมันไปออก 419
ครับ ครับ
เป็นแต่สั่งอีหลี กลับกัน <laughs> กลับกันวะ โอ้ย
แต่มันเขากลับรถขึ้นเอามาให้กันเลยสิได้
เอาอยู่ โอ้โห ลูกนี้
จี้หอย
ซันซิโร่เลย
แต่เราฟิตแล้วเฮ็ดได้หลายไทยซะ ต้องขึ้นเตะอยู่เลยเนาะ
นุพันท่า <laughs> แต้ม 2 ต่อ 11 นะครับ ขาดลอยอยู่ครับ เตะ
ไปหลงขึ้น เอาอยู่ สองสามเทียมึงหันครับ บ่เคยขึ้นจักเทีย
โอ้ ยกสวยลูกนี้ โอ้ย ล้นมา
เอาอีหลีจากเจ้าว่าบ่กล้าเฮ็ดว่าเจ็บคิงเจ็บคิง ย่านเจ็บคิง
เออ
วันนี้เส้นยืดเลย
บ่กล้าว่าคือก็ลองเบิ่ง โอ้
3-11ครับ
วันนี้เสียงยืดเลย
เปิดได้ครับยกเข้าไป หยอด
เตะกับบักเปิ้นกั้บบักพม่าพุ่นล่ะบานบ่กล้าเลยบัดมันมาล้มคาอยู่หั่นเป็นเดือนหนึงเตะบ่ได้เพราะตอนมันพาดขาอยู่หั่น
โอ ยหยอดเนียนครับหยอดเนียนจังลูกนี่ หยอดเนียนเนียนครับแต้มเดียวเกมครับ
อ๋อ
ก็เลยบ่กล้าขึ้นฟาดแต่เขาครึ่งรอบได้อยู่ขึ้น
11-3 ครับแต้มเดียวเกม
เนี่ยวันนี้ยืดเลยมัน ยืดเลยเด่น
ยืดดอก
คือว่ายืด
เปิดได้ครับ
สิลองขึ้นไปเรื่อยๆเบิ่งอยู่เพราะลูกมาหมอ
ยกขึ้นมาอัดยาวเรียบร้อยลูกนี้
เคาะไป ยืดเส้นออกไปเลยแล้วก็ยืดคือผมเห็นบ่ ผมมีแต่ปาดไว้แต่ละมันขึ้นเตะเยอะเพิ่นเคียงอาญาเลย
ลูกจะได้แข็งแรง เด็กมัน
เอ้าแตกโอ้ ดุงกล้าแตก
46มันซื้อได้สองคู่อยู่เขาซื้อไว้บ่เขาซื้อไว้สองคู่
จักกีว่าคอมเมนต์มาจักกีวะ
แต่ว่าหวยใต้ดินสิอั้นบ่บุญ
4-11ครับ เอาอยู่ อยู่ เอาอยู่ครับอยู่
อิหยังคือเอาเงินให้ดอกเว้ย ขาดบ่หึ
เอ
แก้วใส่แก้ว
หือ
า
มีบ่นี่
แต้มเท่าใด
เอาแก้วมา
แต้มเท่าใดจังหวังซั่น ที่ ตำโอ้
เอาตำรวจมาเรียน
ซุ่ม นี่ตัวนี้ ซุ่มสิไล่อยู่สนามเก่าแต่กี้ตัวนี้ <laughs> บักเปิ้นไปก่อนหมู่เลยเอามาถิ่ม
4-11เอาเสิร์ฟเข้าช่องครับเอาแตกเอางัด
ที่เมื่อไรกูอยู่นี่อีกนะ
เออ
เข้าไปอีก
ไปก่อนนะลุงสนว่าไปเบิดว่าดิ
ดีครับ
<laughs> เรียกกับลุง <laughs> ท้ายแล้ว
ปาดยาวลูกนี้เรียบร้อย
ยังก่อนบนไว้เหรอ
อืม
พี่เตะก่อนพี่เตะอยู่ข้างในไม่ใช่ครับ
แต้มเดียวเกมครับแต้มเดียวเกม
อืมเออ
เอาไปเตะข้างในแล้วเขาจะเอาปีเดี๋ยวจะไหนเนาะ
<chuckles> อืม
ไปออกไปมือเดียวว่าตำรวจไล่เลย
อ้าว ได้เนี่ยว่าไม่เกมนี่ว่าได้ครับได้แต้มได้แต้มเสิร์ฟต่อครับ
เห็นตั้งนานแล้วไม่กล้า
เสิร์ฟเข้าช่องมาที่เดิม
คนแจ้งมาบอกก็ต้องได้บอก
งัดเข้าไปอีก
ทีมันบ่นั่นก็บอกก็ดอกว่า
กระทืบ โอ้โหหล่นไปแต้มเดียว
เปลี่ยนเกมจ้ะ
บักหาหนึ่งมาถ่ายรูปพับๆไว้
เกมครับแต้มเดียวเกม
อ่ะ
แต้มเดียวเกมครับ
เบียร์ครับสารคาม
ไม่ต้องไปเตะแล้ว
นะ
ไม่ต้องเตะ
แต้มเดียวเกมครับลุงกาเสือไปเปิดได้ยกเข้ามาเหมือนเดิมเรียบร้อย
เมื่อวานก็ไม่ได้เล่นวันนี้ก็ไม่ได้เล่นอีก
ยังไงไม่ต้องเล่นดีแล้วแก่แล้วอยู่เฉย
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
พี่สาร
4-11นะครับแต้มครับยกงัดขึ้นมา
พี่สารครับเห็นเพิ่มสีเหรอ
ไม่แต่ว่านางนี่เด้อเป็นลมคืออาทิตย์หนึ่งหันนี่บ่บอกนางดีๆ
เอาอยู่ แตกครับ
สิเป็นลมคืออาทิตย์หนึ่งหันนี่
แต้มเดียวเจม
นี่ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยหมา
เนี่ยผมไปไอ้
เงิน3,000 เหลือฮอดบ้าน 200
ว่าจะไปให้เข้าไปเอาเนี่ยหมาคาบไปข้างเนี่ยเห็นมันเนี่ยยังใหม่เลยเหลือข้างเดียว
แต้มเดียวเกมครับเสือไปเปิดได้ครับ
เนี่ยที่มันเล่นกันเนี่ย
ยกงัดขึ้นมาโนปัดโอ้โหล็อกร้อยแล้วครับล็อกร้อยแล้วครับ
ว่าใครรู้จักเนี่ยมันวิ่งข้ามของพี่ไปข้างหนึ่ง
การคนละครึ่งเอามาครึ่งหนึง
ล็อกร้อยแล้วครับ
พี่ก็เลยเอาคู่เก่ามาใส่
บ่ใบเดียวกันนั่นล่ะเอามาครึ่งหนึง
ไม่เกมครับไม่เกม
อันนี้ 41อันนี้42 บอกมาครึ่ง
4-11 เสิร์ฟมาออก
ซื้อ 42ใส่
ออกครับออกจะบอก
หมาคาบ
วันนี้ไปซื้ออยู่นู้นก็ไม่มีมีแต่เบอร์
เยอะเลยครับ แต้มเดียวเกม
ก็นี่แล้วก็เองไม่ว่างเนี่ยเราก็วิ่งไป
40 ก็เลยว่า
เปิดได้สงสัยไม่เกมครับสงสัยไม่
แป๊บเดียว วันนี้ก็ไม่ไปอ่ะหยุดไม่ใช่
ใช่
เกมจริงๆครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าวมันเนี่ยเด้คันมา
ก็
ล็อก
ยื้อเนี่ย
เลี้ยว
ร้อยแล้วครับ
ตรงนั้นมาหน่อยเดียวขวามือโอ้โหเป็นห้องแถวยาวขนาดนี้
มันลงมาแน่เด้มายื้อเนี่ย
ไม่แน่นอนไม่
นะ
มีแต่แพ้เลย
แน่นอน
3-4 คูหา
มายื้อกันนี่
พอแล้วเลยโรงเรียนไอ้เอาเงินไป
4-11ครับ
โรงเรียนอเงินอะไร บ้าเปล่า มันอยู่เส้น
ยกเข้าไปสวย
เส้น
อ้าว ล้นมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
ว้าแล้ว 8 แล้ว
เอ้า
ไม่ได้อยู่
7-1 แล้วว่ะ
8 แล้ว 7 หรือเปล่า
โอ้ 7-11
เอาแล้ว
ตัดมาเนี่ย
ห่างกันอยู่ 4 แต้ม
เส้นแผ่นปูนเนี่ย
อ๋อ
อ้าวยกไม่ถึงอีก เตะแก้ดี เอาเปิดได้ครับ
8
ยกเข้ามา เอ้ย ห่างครับ ห่าง เอาแก้ดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
งัดขึ้นมาอีก อ้าว เรียบร้อยครับ
ตายอยู่แล้วแหละ
สกอร์ 11-8 นะครับ
ไป เขาขึ้นมาทีละแต้มสองแต้มทันนะ
แตกแล้วเฮ้ย
แต้มเดียวเกมครับ แต้มเดียวเกม คู่นี้เกม 12 ครับ ออกอีกครับ เอาละครับ งานเข้าแล้วครับ
มีสิทธิ์แพ้เด้อเนี่ย สามลูกแล้ว มีสิทธิ์เด้อเนี่ย
สำเพ็งจะไหม้แล้วครับ
เจ้าคือบ่ถามมึงนี่ไม่จัง
เข้าใจกันแล้วเด้อ มีสิทธิ์แพ้ได้เนี่ย
เพราะว่าเมียมันปั่นถุงเหนือ มันบ่ได้ มันบ่ได้สั่นเด้ อาจารย์ไม่ได้เป็น
เอ้า เสิร์ฟไม่ข้ามอีก แต้มเดียวเกมครับ แต้มเดียวเกม เกมไม่เกมครับ แต้มเดียวเกมไม่เกม ไม่เกมแน่ครับ เอายกห่าง เอาเตะ เอาเตะดีครับ มาอยู่ครับ อยู่
โอ้ ว่าแล้ว มีสิทธิ์แพ้ได้ เห็นได้สิ
โอ้โห โห โห ลูกนี้เตะดีครับ ลูกนี้เตะแก้ดีเลยครับ
อยากมานวดดูสิลงเหลี่ยมต่อไป ซ้อมกับเล็กน้อย
มันไล่ถือเครื่องแล้ว
เสิร์ฟดีครับ งัดขึ้นมา ปาดยาว เอาอยู่ครับ อยู่ เอา เอา เอาอยู่อีกครับ อยู่อีก ยกเข้ามาอัดยาว เรียบร้อยแล้วครับ สำเพ็งไหม้แน่ครับ
จังเลย อุตส่าห์ใจก็ไม่ได้เนี่ย
สำเพ็งไหม้แน่ครับ สำเพ็งไหม้แน่ครับ
กูว่าจะละจ่ายเงิน กูจ่ายคืนเด้อ
ไม่ได้ จ่ายสองเท่าเลย สามเท่า สาม
เออ ซื้อเบียร์มาแล้ว
ต้องใส่สามต่อแล้วตอนนี้
ซื้อเบียร์
ไม่ใช่สองต่อแล้ว สามต่อเลย
แจ็คเปลี่ยนไป
ลูกเยอะเองเนาะ
เออ ใส่ไปเลยนะ เท่าไหร่วะ 11-8 8-11
ลงยาแล้ว สิลงซ้อม
อืม
สักเทื่อหนึ่ง
บอก ตามพี่ปีบอก
แล้วเก็บหญ้าแล้ว คือสิแล้วล่ะ คันเก็บเห็นเก็บหญ้าแล้วล่ะ
เขาพ่อไปซื้อเก็บขวด
เออ ว่าซั่นเนี่ย
เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย
ได้แต้มครับ เปิดปั่นมา ดุงเปิดได้ ยกเข้ามาครับ เอา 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 โดนแล้วครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว งานเข้าแล้ว
เอาแล้ว สำเพ็งไหม้แล้ว
เสียงแล้วเว้ยบาดนี้
จ่ายเงิน
สวมีเสียงแล้วเว้ย
ได้แค่เสียง ได้ล่ะ
อัด
เดี๋ยวไปซื้อขวด
เสิร์ฟดีครับ แต้ม 9 ต่อ 1 นะครับ เอา ได้แต้มครับ เอาละครับ เอาละครับ 10 ต่อ 1 แล้วครับ เอ้ย 10 ต่อ 11 แล้วครับ
10 ต่อ 11
10 ต่อ 11 แล้วครับ
โอ้ย
เอาละ เอาละครับ เสิร์ฟปั่นเข้าช่องเหมือนเดิม เอา ยกเข้าไป ทำยังไง โอ้ เกือบอยู่อีก
บ่เกมมาเรียบร้อยแล้วดิ
เออ
มันต้องเฮ็ดแบบกดดันตัวเอง ต้องสิเฮ็ดได้
ถ้าปักขึ้นเมื่อกี้นะ
เกมมันเลย
เนี่ยจอยก็โทรมา มีเตะได้บ่ไก่ โอ้ บ่ได้ดอก ต้องไปที่นาบางคน ที่นาที่รุ่นน่ะ ที่นาน่ะสิได้อยู่ดอก
11 ต่อ 10 ครับ แต้ม 11 ต่อ 10
เดี๋ยวลง
แต้มเดียวเกม
โอ้
เปิดมา เอา ทันไม่ทัน เอาลูกนี้ก็เกมนี่ครับ เอา อยู่ครับ อยู่ เอา เอาละ เอาละ งานนี้เอาละ เอาละครับ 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 ฝั่งโน้นบอกว่าได้เกม เกมนานแล้วครับ เอาเปิด ลุงกล้ายกขึ้นไป โอ้โห ลูกนี้ไม่ทันครับ ลูกนี้ไม่ทัน ลูกนี้ไม่ทัน แต้มเดียวเกมนะครับ แต้มเดียวเกมป่ะครับ
ลูกนี้บ่เกมร้อยหนึ่งเหรอ
สินทรัพย์เสิร์ฟไปครับ เปิดได้ครับ โอ้ ยกมาอย่างนี้ก็ไม่เกมแล้วครับ ยกมาอย่างนี้ก็ไม่เกมแล้ว
เกมร้อยหนึ่งเห็นวะ เอาแล้ว เอาแล้ว บักอาร์ต
เอาแล้ว ล็อกร้อยแล้วครับ ล็อกร้อยแล้วครับ
ว้าย นางแก้ว
นางคนเดียวเลยตอนนี้
โอ้
โอ้ย บ่เหลือแล้ว นาง
โอ้ สว นางแก้ว แก้วข่อย
10 ต่อ 11 ครับ เสิร์ฟมาที่เดิม เอาเปิดได้ครับ ลุงกล้ายกขึ้นไป ปาดลูกนี้เรียบร้อยครับ
ล็อก ล็อก ล็อก
โอ้ย เยี่ยมมาก FC เยี่ยมมาก
เอา
เยี่ยมมาก FC เยี่ยมมาก
จากสี่ไร่ฮอดตลอด
เห็นข้างเต็มเลย
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก FC
ไม่เลย เดินไปเรื่อยๆ กล้องมัน
แต้มเดียวเกมครับ 11 ต่อ 10
ออก
ยกเข้ามา ล็อกร้อยอีกแล้วครับ ล็อกร้อยอีกแล้วครับ โอ้
เอาแล้ว ดังโน้
ล็อกร้อยอีกแล้ว ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอานี่
ครับผม
เปิดได้ครับ 10 ต่อ 11 เอาปาดยาว โอ้ย
เอาล็อกกันแล้ว
ล็อกยาวแล้วครับ ล็อกยาวแล้ว
3-2
เอาข้างนี้ต่อ 3-2 เนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวให้ผมเสิร์ฟก่อน
แต้มเดียวเกมครับ 11 ต่อ 10 คู่นี้เกม 12
เอาแล้ว หมูแล้ว
เอา
หมูแล้ว
เอา ได้ครับ ได้ครับ ปาดยาว เอาอยู่ครับ อยู่ เอา
ล็อกแล้ว
เอาลูกนี้เชียร์ โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอา เอา
ล็อกแล้วครับ ล็อกแล้วครับ
ใครออกกติกา เออ กินยากกันเด้อเลย เอา
เอาแล้วครับ
เอา ตอนนี้ล็อกกันล็อก
ล็อกร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับ นั่นน่ะเบียร์นี่
ไปไหนมา ฮะ เสิร์ฟมา เอา เปิดได้ครับ ยกเข้าไป เอา อย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ โอ้โห
สวโดด
เอาละ เอาละ คนละแต้มครับ คนละแต้มครับ
คนละเม็ดละบาดนี่
คนละแต้มครับ
บางมวลได้สองคนลงสัน
ห้วย ลงสิลงอยู่ห้วย
ครับผมครับ
โอ้ย สิออกสะเก็ดข่าวซะบ่ลง
แต้มเดียวเกมครับ แต้มเดียวเกมครับ
ทับแก้วเบียร์อยู่หั่นนี่ บอกว่าอย่าทับแก้วเบียร์ ไปทับแปะแสบๆ เลยหั่นนี่ โอ้ย บอกว่าเดี๋ยวจะนั่ง ดีใจดอก
อ่ะ แต้มเดียวเกมครับ คนละแต้มครับ มาเสิร์ฟมา เปิดสวย ยกขึ้นไปสวย ปาดยาว โอ้โห เกือบอยู่
บ่ได้
เกือบอยู่ครับ
คนละเม็ดกันเออ
คนละแต้มนะครับ คนละแต้มครับ
คนละเม็ด
เริ่มมันแล้วครับ คนละแต้มครับ เอา เปิดได้ครับ ยกเข้ามาอย่างนี้ จ้าโหย เอาละครับ เอาละครับ เอา ฟาวล์ โอ้โห ปาดฟาวล์ เกมเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ เจอไลฟ์หน้าครับ เจอไลฟ์หน้าครับ เจอกันไลฟ์หน้าครับ
อาจารย์ดูเอาที่ว่า